สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกับครูแนนอีกครั้งนะคะ สัปดาห์ที่แล้วครูแนนได้สอนเรื่องไตรยางศ์ไปนะคะ แล้วครูแนนก็ได้บอกกับนักเรียนไปแล้วว่า ไตรยางศ์เนี่ยหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอักษรสามหมู่นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปเรื่องอักษรกลาง นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ ที่ครูแนนให้นักเรียนท่องอะค่ะว่า ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอก ซึ่งอักษรกลางเนี่ยจะมีทั้งหมดแค่ 9 ตัวนะคะ วันนี้ครูแนนจะพามาเรียนเรื่องอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำเนี่ยจะมีทั้งหมด 24 ตัว แต่จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คืออักษรต่ำเดี่ยวนะคะ กับอักษรต่ำคู่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่เนี่ยเป็นยังไง อักษรต่ำคู่นะคะ ก็คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 14 ตัวนะคะ ก็จะมี พอพาน พอสำเภา คอควาย คอคน คอระฆัง ฟอฟัน ทอทหาร ทอนามณโฑ ทอผู้เฒ่า ธอธง ซอโซ่ ชอช้าง ชอกระเชอ และฮอนกฮูกนะคะ แต่ครูแนนมีเทคนิควิธีการจำง่ายๆนะคะ โดยให้นักเรียนท่องว่า พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ฮ่อ พูดตามครูแนนนะคะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ฮ่อ จำง่ายๆเลย คำว่าพ่อ ก็จะแทนด้วยพอพานกับพอสำเภานะคะ ต่อไปค้าก็จะแทนด้วยคอควาย คอคน และคอระฆัง เห็นไหมเทคนิคที่ครูแนนสอนจำง่ายมาก ต่อไปคำว่าฟันก็จะแทนตัวฟอฟัน ทองก็จะแทนทอทหาร ทอนามณโฑ ทอผู้เฒ่า ธอธง ซื้อก็จะแสดงแทนตัวซอโซ่ ช้าง ก็แทนชอช้างและชอกระเชอ และตัวสุดท้ายคำว่าฮ่อ ก็จะแทนฮอนกฮูกนะคะ จำง่ายๆเลยว่าอักษรต่ำคู่เนี่ยจะมีแค่ 14 ตัว ต่อไปเรามาดูอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ก็คืออักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง จะแบ่งได้เป็น 10 ตัว ครูแนนก็มีเทคนิคมาให้จำเหมือนกัน มีตัวงองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า รอจุฬา และลอลิง เทคนิคในการจำนะคะ ก็คือท่องว่า งูใหญ่นอนอยู่ ณ ริมวัดโมลีโลก ไหนนักเรียนลองพูดตามนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ ณ ริมวัดโมลีโลก อันนี้ครูแนนสอนเทคนิคไป 2 อันแล้วนะคะ ทวนอีกหนึ่งรอบ เทคนิคอักษรต่ำคู่ก็คือ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ อักษรต่ำเดี่ยวก็คือ งูใหญ่นอนอยู่ ณ ริมวัดโมลีโลก อันนี้เราก็เรียนครบแล้วนะคะ ในเรื่องอักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัวนะคะ ต่อไปเรามาดูการผันวรรณยุกต์ของอักษรต่ำนะคะ เราจะผันในเสียงสามัญ เสียงโทที่เป็นไม้เอก และเสียงตรีที่เป็นไม้โทนะคะ ดูตัวอย่างที่ครูแนนยกมาอันแรกนะคะ คือคำว่า คออาคา เวลาเป็นเสียงโทก็เติมไม้เอกเข้าไป ก็อ่านเป็นค่า ถ้าเป็นไม้ตรี ก็เป็นค้า เวลาผันเราจะอ่านได้ว่า คา ค่า ค้า ไม่ยากนะคะ นักเรียนลองฝึกผันและอ่านตามนะคะ ต่อไปเรามาดูอักษรสูงนะคะ อักษรสูงก็จะมีทั้งหมด 11 ตัวด้วยกันนะคะ ก็จะมี ผอผึ้ง ฝอฝา ถอถุง ขอไข่ สอเสือ หอหีบ ฉอฉิ่ง ศอศาลา ษอฤๅษี ฐอฐาน และขอขวด ซึ่งครูแนนก็มีเทคนิคมาให้นักเรียนเหมือนกัน ก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวด นักเรียนพูดตามอีกหนึ่งรอบนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวด นักเรียนจำเลยนะคะว่าอักษรสูงมี 11 ตัว อักษรต่ำมี 24 ตัว และอักษรกลางมี 9 ตัวนะคะ อย่าลืมนำเทคนิคต่างๆ ที่ครูแนนแนะให้นะคะ ไปฝึกท่องนะคะ จะเป็นการที่ช่วยให้นักเรียนจำตัวพยัญชนะได้นะคะ ทีนี้เรามาดูการผันวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะ เราจะใช้เสียงเอกกับเสียงโทนะคะ มาดูคำแรก ครูแนนให้คำว่าขา เวลาเราผันวรรณยุกต์เราก็จะผันเป็น ขา ข่า ค่า ขา ข่า ค่า ซึ่งการผันวรรณยุกต์ในแต่ละเสียงเนี่ยจะมีเสียงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างอักษรต่ำ คออาคา เวลาผันก็จะเป็น คา ค่า ขา ถ้าเป็นอักษรกลางคำว่ากา ก็เป็น กา ก่า ก้า ก๊า ก๋า ถ้าเป็นอักษรสูง ครูแนนให้คำว่า ผา ผา ผ่า ผ้า เห็นไหมคะ ในการอ่านผันวรรณยุกต์เนี่ยเสียงมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ทีนี้เราก็เรียนจบแล้วนะคะ ในเรื่องไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นะคะ ทีนี้ครูแนนมีแบบฝึกหัดมาทดสอบความรู้ของนักเรียนนะคะ ว่าที่ครูแนนสอนไปเนี่ยนักเรียนเข้าใจในระดับไหนนะคะ คำสั่งให้นักเรียนระบุคำว่าคำที่ครูแนนกำหนดให้มา 10 ข้อเนี่ยเป็นอักษรกลาง สูงหรือต่ำนะคะ โดยแบบฝึกหัด 10 ข้อนี้ให้นักเรียนทำลงสมุดวิชาภาษาไทยเล่มหนาหรือเล่มใหญ่นะคะ ที่ครูแนนเคยแจ้งไปแล้วว่า วิชาภาษาไทยเราจะใช้เล่มใหญ่นะคะ มาดูคำที่ 1 นะคะคำว่าระฆัง สังเกตตัวสีแดงที่ครูแนนมาร์กไว้ให้นะคะ รอเรือจะอยู่ในอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ นักเรียนก็ตอบเลยว่าอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ และข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 10 นักเรียนลองสังเกตจากตัวสีแดงที่ครูแนนมาร์กไว้ให้ และนักเรียนลองตอบคำถามดูนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ